พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีไม่ว่าจะเป็นหน้ากากเจลอะไรต่างๆเนี่ยมันขาดตลาด เพราะฉะนั้นก็มีกลุ่มคนนะคะที่ลุกขึ้นมาทำเองค่ะ นั่นก็คือกลุ่มชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงนะคะ ที่เขาได้มาเรียนรู้วิธีการทำสบู่นะคะ จากธรรมชาติเพื่อที่จะได้เอามาดูแลสุขอนามัยของตัวเองเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงของพื้นที่ตำบลทองหลวงอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีค่ะกำลังขมักเขม้นเรียนรู้วิธีการทำสบู่
เดี๋ยวพี่ละ
น้ำยาล้างจานแล้วก็เจลล้างมือจากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นนะคะ โดยศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดอุทัยธานี ได้จัดวิทยากรมาช่วยสอนแล้วก็ฝึกอบรมการทำอย่างละเอียดทุกขั้นตอนทำให้ชาวบ้านสามารถที่จะทำใช้เองในครัวเรือน และยังใช้ได้ดีในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันนี้อีกด้วยค่ะ
ครับโดยคุณสุมินตราสุวรรณกาศนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยเขาบอกว่าวัสดุธรรมชาติที่มีมากในท้องถิ่นโดยเฉพาะสับปะรดที่อุทัยเนี่ยนะครับเป็นวัตถุดิบหลักในการสอนผลิตเลยตามสูตรการทำสบู่ก็คือจะทำน้ำยานอกจากการทำสบู่เนี่ยมีการทำน้ำยาล้างจานและทำเจลล้างมือด้วยเนื่องจากชาวบ้านเนี่ยเขามีอาชีพปลูกสับปะรดออกขายเป็นปกติอยู่แล้วและช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูแล้งซึ่งคาดว่าน่าจะยาวอีกหลายเดือนนะฮะ
ค่ะ
และด้วยผลผลิตสับปะรดที่ตอนนี้โอ้โหออกมาเยอะไงครับอยากชิมเลยนะน่าจะหวานอร่อยดีแต่คือพอออกมาเยอะขายปุ๊บราคามันก็ร่วงอะครับราคาก็ถูกทางศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดอุทัยธานีก็เลยได้จัดหาวิทยากรมาแนะนำรวมทั้งให้ความรู้เรื่องการผลิตสบู่น้ำยาล้างจานแล้วก็เจลล้างมือเพื่อให้ชาวบ้านสามารถผลิตใช้เองและจะได้เป็นการช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนด้วยที่สำคัญผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยยังช่วยในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ล้น ฉ่ำนะ
-19 ได้อีกด้วยนะครับอะไรที่เป็นสารลดแรงตึงผิวพูดอาจจะยากไปนะ
ค่ะ อืม
สบู่ใช่ไหมฮะน้ำยาล้างจานผงซักฟอกอะไรที่ถ้าโดนไขมันแล้วเนี่ยมันทำให้แบบว่าดังเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยดไขมันมันหลุดไปเนี่ยอันนั้นคือสารลดแรงตึงผิวซึ่งโควิดกลัวมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับเขาจะตายเขาจะอยู่ไม่ได้ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าส่งเสริม
อื ม
เนาะ
เป็นการหารายได้เสริมในช่วงนี้ด้วย
คือปลูกสับปะรดไม่ได้ก็ทำสบู่ขายมันซะเลย
ครับ
ค่ะ